อืม
เลสไนปืน
เคนลงมา มาใหม่ครับ ลงสเลปืน
ออกปะวะ
นะคะ
ไปไหน
อุ้ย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 ดุยดึงได้ป่ะดุย
โดดแล้วโดดแล้วหน้าโดดเข้ามาเลย
โดนแลนแลนต้องแลนโดนแมนโฮ
ไม่ได้โดดอยู่ด้วยกันโดด
ปืนเข้า
แลนให้แล้วแลนแล้วแลนแล้ว
ยังไม่หาย
ไป
หวานชุบพี่ได้ไหมวะ
สิบวิวันเกิด
ดึงได้ป่ะดุย
ไหนหวาน
ดึงไม่ติดว่ะ ได้แล้วนาย
มีบอลเกิด
โดนลงกลับอ่ะดึงดึงดึงหน่อยดึง
พี่ทอยอยู่ตรงไหน
ซ้ายมือไปซ้ายมือไปซ้ายมือ มีเหลืองว่าง หยิบเหลืองอยู่นะ
โดนทนายอยู่
พี่กำลังวิ่งไป
โอเค
เดี๋ยวพี่ช่วยตัวดอก่อนนะ
โอ้โดนอุ้มโดนอุ้ม
ยิงอยู่
กำลังเข้าโซนค่ะ
ขอบคุณครับบอลเกิดครับ
โหลดอยู่โหลดอยู่
เลยเข้าซ้ายเลยเข้าซ้ายดีไปแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึงแล้วค่ะ
โอเคสวย
โดดโดดโดดสไนแล้วโดดสไน
ไอ้เหี้ยเน็ตอีกแยะเน็ตตีอีกแยะ
พี่ต่อมาเนี่ย
พี่อยู่ข้างหลังครับ
ด้วยพี่ตายบอกน้องด้วยนะ
โอเคได้ได้
เสร็จแล้วค่ะ
ปืนแล้วแล้วปืนแล้ว
โอเคสวย
โอเคสวย
โดดแล้วนายโดดแล้ว
เดี๋ยวทำฟิวหลัง
มีวะแม่งไม่ตายสักที
3 วิ เก็บกลางอยู่นั่นแหละ
นายนายบอลเขียวแล้วนายบอลเขียว
ไปรีบเข้าดอน
รอไงด้วย
สวยค่ะ
เองเน็ตอยู่
โอ้แลนแล้วอุ้ยขอโทษ
ทะเลเข้าตายหวานตาย
มันลบแลน
กำลังไปเอาใหม่นะซ้ายล่างครับ
ผมวางดีเอ็มไปตรงกลางนะ
ดีแล้ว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 
มาหวานไปด้วยกัน
6 วิวันเกิด
แดงมันแดงมันแดงมันแดง
หวานลืม
โอ้โห
ตกตก
ยังเยอะว่าหวาน
สเลสเลเข้ากลางนะ
พี่โดนแมนโฮนะหวานถอยไปก่อน
พี่อยู่ตรงไหนคะ
เอาแดง
ต่อบอลบอลบอลเหลืองบอลเหลืองต่อนายบอลเหลือง
ตกนะ
โดนโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจู้แล้ว
รอดละ
หมดแล้ว
โอเคสวยสวยเพื่อนดึง
โดนเตะ
โดนอะไรวะเนี่ยโดนแมนโฮเหรอ
โอ้ยสเล
โอ้เน็ตเน็ตเน็ต
ยังไม่ได้เอาสัตว์ขึ้นมาด้วย
โอ้โหเกมค้างอีกแล้วไม่นะ
เดินทำมึง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเป็นที่เกมหรือเป็นที่อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นที่เกมนะ
ก็แต่ห้องมีระดับขึ้นแปดแล้วอะ
หวานก็กระตุกกระตุกอยู่อะ
อย่างเรา
รีบัฟใหม่เพื่อน
แปดแล้วแปดแล้วอีกใช่ไอ้ค่าเล็กขึ้นตัวค่าขึ้นแล้ว
มันขึ้นส่งกลางนะมันขึ้นส่งกลางโอ้โหดุย ไม่ได้เดินเลยดุย
ไป
คือแบบคือแบบ
เดินไม่ได้เหมือนกัน
เกือบมาแรง
แป๊บนะเดี๋ยวไปแลนด์ให้อยู่ตรงไหนอะ
มันโดนทะเล เลเข้าพร้อมกันเลยอ่ะพี่
เข้าได้เอาไม่
ถามแล้ว
แปดแล้ว
อืม
แปดแล้ว
ปืนมันลบอะ
แพ้แล้ว
จริงๆคือแลนแล้ว
ใช่ปืนหมดเลยอ่ะ
เอาจริงไม่รู้ว่า
ที่ทะเลเอวี
อีกวันนึงคือขึ้นดาวแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าเติมยัดเพิ่มหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเติมแพ็คเพิ่มหรือเปล่าไม่ได้
ได้มาเอาใหม่
อะไรอีก
เสร็จแล้วค่ะ
เราจะตาย
ไปเอาเนี่ย
เหี้ยตีตีลงไปก็ตี
แบ็คโฮสไนไปแล้วนะ
จริงฮะ
ล้มบอลมันเลยก็ได้
นะ
มันน่าจะกลับอะถ้าบอลมันถูกล้ม
ตีแล้วชอบ โอ้โหตีได้ไหม
มืดว่ะ
กำลังเข้าค่ะ ขวาบน
กำลังกลับโซนโอเคสวยสวยมันกลับแล้ว
เกือบว่างสามบอลได้สามบอล
บอลมันจะตกฮะบอลมันจะตกอ่ะ
สามบอลได้สามบอลเด้อ
อะไรอยู่ป่ะ
เก็บกลางนะ
รีบัฟ
เออเก็บกลางครับเอาอีก
เสร็จก่อนนะเสร็จก่อนนะ
อ่าดีดี
เราก็เต็มที่แล้ว
เอาสเลไหมพี่
มันตุยละมันตุย
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ย
เขียวว่างครับเขียววะเขียวว่างนะ
อะไร
นายบอลเหลืองบอลเหลืองดีแล้ว
เขียวว่างเด้อ
โอ้เดี๋ยวที่ตัวแบบ
จูลิสแล้ว ตายแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ตื่น
สามวิบอลเกิด
เปิดตำหนัก
สวยหวาน
ขอบคุณครับ
ปืนดีแล้ว
เรา
รีบัฟค่ะ
ยิงฮะ
ตีไม่ถึง
ไม่ตายแล้ววะ
โดดสเลแล้วโดดสเลแล้ว
ไอ้เทียนโลกโลกตายโลกตาย
คิวกระดอก่อนนะ
เลกลางเลกลาง
โอเค
เสร็จพี่ป๋อ
จูสเลไปละ
โอเค พี่ขึ้นสูงอ่ะ
มองไม่เห็นแฮะมันมืด
ใช่ไปแล้ว
บอลมันจะตายแล้วบอลมันจะตายแล้วอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ดีแล้ว
นี่ละ
ดิดแล้วพระ
ดีแล้วนายดีแล้ว
เขียวเขียวว่างเขียวว่างนานมากๆเขียวว่างนานมากๆไปรีแล้วค่ะ
เก็บกลางนะ
เสร็จดอดอไปก่อนนะพี่
โอ้โหแมนหูพี่รัวๆเลยว่ะ
ตก
ไอ้เบนเออสวย
พี่อยู่ตรงไหน
เออ
<laughs>
ดุยแลนด์เนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
เริ่มไล่แล้วค่ะ
หวานจุ๊บที่
จบแล้วนะ
ขอยิวนะครับ
นายบอลเขียวบอลเขียวนายบอลเขียวได้ป่ะ
ขอยิวก่อนไม่มีเลือดไม่มีเลือด
ฮิวให้แล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว
ไม่เลย
แต่ไม่ได้
ค่ะ
ฮะ
เสร็จพี่ป๋อค่ะ
โอเค
เยอะ
จับบอกยังโดนจับอยู่ขวา
ดิสเลแล้ว
ดึงแล้วนะดอดอ
โอเคสวย
โอ้โหหน้าเข้าเลยเรียกมาแล้วดูอย่างนั้นก็หาย
ไปใช่ไหมดอดอ พี่ป๋ออยู่ไหนพี่
พี่อยู่ข้างๆซ้ายทางด้านซ้ายครับ
ไม่ 30 นาทีทำงานหรือเปล่า
ทางด้านซ้ายโอเค
หลังผมแบ็คโฮไว้เยอะนะ
เสร็จพอพี่ขึ้นสูงเลย
ว้า
ขวาอยู่ฮะ
ปืนดีแล้วพี่ปืนขาวปืนอ่ะ
ขอดีครับพี่ครับ
ฮะรีบัฟโอเค
ไม่ได้ขี้เกียจไม่ใช่ทำงานเลย
ดีครับ
รีแล้วค่ะ สองให้นะ ไม่ได้บอกเลยเด้อ
เออ
เย้
แล้วเป็นอะไร
โหแม่งถอด
พี่ทอยพี่ทอยแคปไปอวดไอ้ป่านนะแล้วบอกมันว่า ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะแซลมอน <laughs> ทำไมมึงโดนวันฮิตวะ
หวานตอนแรก
พี่ไม่ได้แคปเลย
หวานก็โดนวันฮิตเลยแล้วเปลี่ยนเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรเลยแบบไม่ไหวอ่ะ
มันเอาปืนลบอะดิ
วิ่งหาแรงกันหัวซุกหัวซุน ไม่ได้กลัวอะไรนะโดนแมนโฮ
ลกมันไม่ปลดด้วยนะแม่งแมนโฮอย่างเดียว
เออ ต้องวิ่งหาแรง
โอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
ใครอ่ะ
ตามตาม
ลามก เต็มนี้
อ๋อ
ดุยแก้มือนะ
ไอ้ชัยหน้าดอเนี่ยไม่เอาแหละไม่ไปยุ่งกับมันแหละ
เดี๋ยวมันเข้าโซนมาเดี๋ยวเคียวบล็อกให้
ดีมากค่ะ
จะเข้ามาเล่นหลังบอกเลยเดี๋ยวกลับมาใส่มันนะ
พาราปืน
ไอ้เหี้ยแม่งว่าแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนมิลเลอร์
เรียบร้อยมิลเลอร์อะไรอะมิลเลอร์ตีบอสเหรอ
ปกติของเขานะ
ใส่เพนอยู่
เขาเป็นที่ของเราวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
อ๋อ
เขาไปไหน
โอ้เราเปลี่ยนไม่ได้ด้วย
เฮ้ยอาหารดีหมดลืมกดต่อ
พารา อะไรเยอร์แล้วก็ปืนครับ
โอ้ตามเมื่อกี้ตามมาด้วยเนี่ย
ทำไมอะ
เออลืมกดอาหารบีมันหมดไป
เอ้ยหวาน
ไหน
เดี๋ยว
อย่างขิง
จบเกมหวานไปนะหวานบักสักที ใช่
เอาไอ้นี่ก่อนได้ป่ะเว็บ
ชอบค่ะ
เขาทำ
โอ้ย
อะไรเยอร์
โดนจี้ว่ะ
ดิดแล้วเว็บ
ใช่
ดึง
แตกเดี๋ยวไปเอาพาราข้างหลังให้
ดึงไม่ได้
พี่เสกมันอยู่นะพี่เสกมันอยู่นะ
ผมหนักจัด
อยากได้แร่นะอยากได้แร่นะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตรง ตรงเสานะพี่
นายเข้ามาเอาดิเนี่ยจุ๊บ
โอเคได้ละขอฮิวหน่อยหวาน
เสกเนี่ย เดี๋ยวแมทโฮ
ฮะ
ขอฮิวหน่อย
กดอยู่พี่
อ๋อโอเค
นายบอลแดงบอลแดง
พี่ได้เสร็จอยู่
ตามไป
พี่ดึงได้ดึงนะ
ดีแล้ว
ได้เหลืองนะ
ดึงไม่ได้อะเพิ่งดึงไปเมื่อกี้ไง
ไคลี่ละพี่ไคลี่ละดึง
เสกยืดเสกแล้ว
หวัด
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
กำลังไปกำลังไปยังไม่ถึงระยะอะ
โดนจุ๊อ่ะ
ไม่ไหว
โดน โดนโดนอยู่ด้วยกัน
ที่ดึงหวานไปเมื่อกี้ไง
มันดิดด้วย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่วัน
มีพาราเข้าแล้วก็อันนี้เลย รีบัฟใหม่นะทุกคน ไปเก็บบอลแล้วนะคะ ไปเอาบอลฟ้านะ พาราเข้าค่ะขวามือ
ดีแล้วดีแล้วฮะดีแล้ว
พารากับทะเลเข้า
ชินาเบล
อ่าเออ
สับชินาเบลอยู่
โดนโดนโดนไปแล้วยืดยืดทะลักยืดแล้ว
พี่จูอะ
โอ้โหจุคู่
โอ้
เนี่ย
ดึงแล้วพี่โบ เออหวานน่าจะดึงดุยก่อน
ดีลามกครับแล้ว
เวลา
เป็ดแล้วค่ะพี่ป๋อขึ้นสูงหน่อยครับ
ลามกตาย แป๊บนึงนะ พี่ดึงหวานก่อนนะ
ชินาเบลให้อยู่
ได้นะ
เขา
โอ้มันเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่สบายเดี๋ยว
ไคลี่แล้วค่ะเดี๋ยวรอ รีบัฟใหม่นะพี่ป๋อบอลจะเกิด
ดังเมเตอร์ตรงกลางครับ
ดึงให้แล้วครับซองให้นะเพื่อน
สวย
ไปดีวะดุยเชี่ยนี่ดีกว่าจากใต้เนี่ย โอเค
เอ้ย
มีบัฟใหม่ค่ะ
เสกอยู่ขวา ยิงอยู่ โอเค สวย
เอาบอลแดงบอลแดงบอลแดงต่อบอลแดงต่อ
เออไม่
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้โดนยืดอยู่
อ๋อนี่ไงโดนลบบัฟ
GDM ไปละ
ตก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 
อ๋อ
เก็บต่อว่าดุยเอา
ไม่งั้นมันเขียว
พาราเข้าแฮะ
โดนในโดนโดนโดนในโดนโดน
ปล่อยปล่อยปล่อย
ตกนะตกตกตก
ก็พรุ่งนี้
โดนอยู่เหมือนกัน
ครับ
รอเสร็จแล้วดึงหน่อยนะรอดึงหน่อย
นะคะ
เอ้ยพี่โทษโทษ
พรุ่งนี้ก็เริ่ม
รอดึง
เอา
ต้องเริ่ม
<laughs>
ดันโอก็ลง
มีดังเมเตอร์ขวา
ติดเหมือนกันวะนาย
ลุกเท่าไหร่วะ
หยิบอยู่หยิบอยู่
โดมันเท่าไหร่วะเนี่ย
โดนพาราเกี่ยว
มาแล้วล่ะ
ยืดเสกแล้วเสกมาเล่นในโซนเราหลังนะเสกหลัง
พี่รีบไป
อยู่หาอยู่
ไปพี่ไป
โอ้โหมาแล้วโผล่มาแวบเลย
เกี่ยวบอลแล้วค่ะ
โอเค ดึงได้ดึงนะ
ดึงนินมัน
ปืนฮะติดปืนมาแล้ว
กลางกลางส่งบอลกลางส่งบอล
กลางผัดกลาง
ดังเมเตอร์ไปละ
ตกตกตก
สวย
สวย
พาราพาราต่อโอเคพาราตก
ปืนดิดลามไปแล้วนะ
ลองแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่ป๋อ
เสกพี่ป๋องเดี๋ยว
แป๊บนึงนะพี่ยิงไม่ได้นะหนูเอพีหมด
ต้นไม้ข้างหลังบ้าน
ห้าวีบอลเกิดนะ
มีวันเกิดโฟกัสหน่อยพี่
ดึงหลุยหน่อยฮะดึงหลุยหน่อย
อุ้ยพามันจะตกแล้วเหลือนิดเดียว
ดึงแล้วดึงแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เอง
เก็บกลางเก็บกลางอยู่
ไม่เต็ม
เข้าหลังนะปืนเข้าหลัง
ปืนหลัง ดิดปืนหลังแล้วดิดปืนหลัง
ตัวติด
โดนพาราโดนพาราสเนเข้าพาราเข้า
มีเสกมีเสกด้วย โอ้มันโถมเยอะว่ะติดจุ
ตายแล้วอ่ะ
ดึงไว้นะดึงไว้ดึงแล้ว
โดนดิส
ดึงมันไว้เลยก็ได้นะ
มีเสกอะ
ติดจู้เหมือนกัน
เสกมาจะตายละเสกตายละ
รู้มันเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยเนี่ย
ติด
ขอบคุณครับ
ดึงนินนินละ
โดมันอ่ะ
ไปเก็บบอลใหม่
มาเลยมันเล่นขวานะตอนนี้สอน
ห้าวีบอลเกิดนะ
พี่ลามกเก็บบอลพี่ป๋อ
กลางฟรีอยู่นะเก็บอยู่เก็บอยู่เอาเลยเอาเลย
เพิ่มได้แล้ว
ดูดิสพาราดุยดิพาราดิพาราต่อ
ได้ผมดูดีแล้วดีแล้ว
นี่ บอลฟ้า พี่ป๋อ
ตรงไหนวะหวานพี่ไม่เห็นอะหวานบอกตำแหน่งหน่อย
เนี่ยอยู่กับพี่เลย
ไม่เห็นว่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นจอพี่ไม่ขึ้นว่ะ
เขียวร่นเขียวร่น
นี่มัน
โหระยะ
นายโดนดิ
โอ้โหไอ้สัตว์
จอพี่ไม่มีว่ะ
โดนดิสว่ะ
เนี่ยมันอยู่กับหวานเนี่ย
กลางกลางจะเกิดนะมันกำลังจะขึ้นมันกำลังจะขึ้นกลางมันกำลังจะขึ้นกลาง
ไม่มีดึงนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ยืดเสกมาแล้วนาย
หักบอลนะพี่
ดูแล้วดูแล้วดูเสกมาแล้วเสกกลางอ่ะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยจะตาย ดึงดึงดึงโอเคทันทัน
ดึงแล้วค่ะ หิวให้หิวให้
โอ้ดุยดึงลงดึงลงด่วนดึงลงด่วน
ปืนอ่ะปืนมัน
ได้ไม่ได้
ดึงแล้วดึงแล้ว
ถือบอลเข้ามาในโซนเราเลย
ไหนวะทำไมพี่ไม่เห็น
ไงลามกอ่ะ
ไอ้พี่ไม่เห็นปืนอีกแล้ว
ติดตามผมแล้วฮะ
เอื้อตาย
ว่ะ
ลามกเนี่ย
จับจอให้ดู
ขี่ม้าเนี่ย
ตายแล้วมันตายละ
พลาไม่มีอะจอพี่แม่งไม่มีเว้ยหวาน
ไปไปเอาไปเอาไปเอาบอล
เอาฟ้าใหม่นะไปเอาฟ้าใหม่นะ ครับ รีบัฟอะไรเพื่อน เนี่ย อยู่ตรงกระบะเลย
ตอนนี้เห็นละตอนนี้เห็นละ
เฮ้ย มันนี่แค่สเลเนี่ยเอาดิสเลก่อนได้ปะ
อ่ะทะเลดีแล้ว
เขาไม่รอดนะพี่
พี่โดนพาราเกี่ยวอ่ะโอเค
จู บอลเขียวแล้วจูบอลเขียวแล้ว
ไม่ยังไม่ถึงระยะเนน
บอลเขียวต่อเลยนาย
หวัน น่าจะตาย
เออ
ดีแล้วบอลแดงบอลแดง
ไม่ถึงระยะ
บอลแดงบอลแดง
พอลูกหวัน
โดดบอลแดงแล้วโดดบอลแดงแล้ว จูไปแล้วจูไปแล้วรอดิ
ฟ้าตกนะฟ้าตก
ดิดพาราแล้วค่ะ
ทะเลทะเล
ขึ้นกลางนะ
รีบัฟนะ
โหไอเวน
ดิสเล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 
อ่ะ
คูดาวคูดาวคูดาว3 วิ3 วิ
ดีแล้วดีแล้ว
เอ๊ะแตกแตก
ขอให้ได้
ปืนขวาปืนขวา
โหโดนพาราพารา
มันบอลสโตนนี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ดอดอเหลืองนะ ดิดพาราแล้วกลาง
กินไปแล้ว
ตุ๋ยหวันไม่มีถูกค่ะ
โอเค
ตอนไม่ต้องมากลางอ่ะ
เสร็จแล้ว
ไป
อ๋อไม่ได้เลยอ่ะ
หิวให้หิวให้
โอ้เมื่อกี้แม่ง
รีบัฟ
พาราตาย
ดิดไอเว็บแล้วดิดเว็บแล้ว
เขาด่างบอลอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่เขาสามบอล
อู้นิดเดียว
นี่มันเป็นอีกแล้วว่าหวานพี่ไม่เห็นปืนว่ะถ้ามันจัง
โอ้ดู มัน มันได้คะแนนถือบอล